ธุรกิจเครือข่ายนั้นไปมอบสุขภาพให้เขา ไปมอบรายได้ให้เขา แล้วเมื่อไหร่แต่ละที่มีรายได้ นั่นคือความสุขของผมนั่นเองครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมบอกเลยว่าวันนี้นะครับทำไมผมถึงตัดสินใจทำธุรกิจพร้อมมิตร โกลบอล อันดับแรกนะครับ ผมนะครับได้รู้จักกับท่านประธานนะครับ คุณธนนท์และท่านรองประธานคุณดาวชยานะครับ มาไม่ต่ำกว่า 10 ปีนะครับ ร่วม 15 ปีแล้วนะครับ เป็น downline ของท่านมาก่อนนะครับ จึงเชื่อมือท่านนะครับ จึงมั่นใจนะครับในศักยภาพและที่สำคัญนะครับ ท่านมั่นใจเรามั่นใจ ถามว่าวันนี้ทำไมถึงบอกว่าท่านมั่นใจ หลาย ๆ ท่านรู้ใช่ไหมว่าคุณธนนท์นะครับ เคยเป็นสมาชิกธุรกิจเครือข่ายบริษัทหนึ่งนะครับ ท่านมีรายได้ต่อเดือนเดือนเท่าไหร่รู้ไหมครับ ไม่ต่ำกว่า 1 ล้านบาทนะครับ แต่ทำไมนะครับ ท่านถึงกล้าตัดสินใจมาเปิดบริษัทเอง ทั้งๆที่ท่านก็รู้อยู่แล้วว่านะครับ เมื่อไหร่ที่ท่านมาเปิดบริษัท รายได้ 1 ล้านบาทนั้นจะหายไปนะครับ ท่านเชื่อว่าคุณธนนท์มั่นใจไหมครับ
มั่นใจ
ต้องมั่นใจยิ่งกว่า 100% ยิ่งกว่าต้องเรียกว่า 1,000,000%นะครับทำให้ผมนะครับ ตัดสินใจได้อย่างมั่นใจว่านี่แหละ นี่คือจุดมุ่งหมายของผมนะครับคำเดียวถ้าท่านเอาผมเอาด้วยนะครับ ของเก่าผมก็ยังมีรายได้อยู่ แต่ผมก็โดนตัดหักเพราะอะไร เพราะท่านเดือนละล้าน ท่านยังกล้ามาเปิดบริษัท แล้วผมอ่ะแค่เดือนหนึ่งหลักหมื่นทำไมผมจะไม่กล้าล่ะครับ และนี่คือคำตอบได้แล้วใช่ไหมครับ แต่ก่อนอื่นนะครับคำตอบของผมมันยังไม่พอนะครับ วันนี้ผมจะบอกว่าทำไมนะครับ ต้องเป็นพร้อมมิตร อันดับแรกนะครับ คุณธนนท์นะครับ บอกเลยว่าท่านมีคุณธรรม คุณธรรมไม่พอครับ ท่านสามารถนำสมาชิกประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ด้วยประสบการณ์ ด้วยศักยภาพ ด้วยนะครับเขาเรียกอะไรครับ กรอบปฏิบัติของท่านนะครับ ยึดถือคุณธรรมเป็นหลัก เอาถูกต้องมากกว่าถูกใจ สิ่งเหล่านี้นะครับ จะนำพาสมาชิกทุกคนให้ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับ ท่านไม่ได้คนนะครับที่นะครับ เลือกคนที่อบเอาใจนะครับ แต่ท่านนะครับจะช่วยคนที่ตั้งใจมุ่งมั่นนะครับ ที่อยากประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับ ที่สำคัญนะครับ เจ้าของบริษัทนะครับ คุณธนนท์นะครับ มีรายได้ในธุรกิจเครือข่ายมาไม่ต่ำกว่า 200 ล้านบาทนะครับ และที่สำคัญนะครับ บริษัทของเราที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านเห็นไหมครับ นี่คือพื้นที่ที่ท่านคุณธนนท์นะครับ มีรายได้จากของเก่าและสร้างอาณาจักรของตัวเองนะครับ หลาย ๆ บริษัทท่านรู้ไหมครับว่าทุกวันนี้นะครับ ระบบเครือข่ายนะครับ บริษัทเครือข่ายเยอะไหม มีไม่ต่ำกว่า 500 บริษัท อย่างน้อยวันนี้คนที่มาใหม่หรือคนที่ตัดสินใจทำธุรกิจแล้วนะครับ ต้องไปบอกให้ได้ว่าทำไมจึงจำเป็นต้องตัดสินใจทำบริษัท Prommit Global ของเรา อันดับแรกเลย คุณธนนท์มีประสบการณ์ สามารถนำพาสมาชิกประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ของคุณธนนท์ใช้เงินสดสร้าง หลายๆบริษัทเปิดมาเพื่อปิด จริงไหม เปิดมาเพื่อปิดยังไง ไปเช่าที่เขาอยู่ การไปเช่าที่เขาอยู่นะครับ นั่นถึงบ่งบอกถึงความไม่มั่นคงของบริษัท เขาพร้อมที่จะปิด จริงไหมครับ แต่ของเราอ่ะคุณธนนท์หนีไปไหนได้อ่ะ ฉะนั้นท่านมั่นใจได้อย่างแน่นอนว่าท่านนะครับไม่ได้เปิดมาเพื่อปิด และ mindset ของท่านก็คือว่าธุรกิจของเรานั้นสามารถส่งต่อให้ลูกได้หลานได้จริงนะครับ ต่อมานะครับ เจ้าของบริหารเองนะครับ หลายๆ ครั้งนะครับ หลายๆ บริษัท ผมต้องบอกเลยนะว่าอะไรรู้ไหมครับ มีหุ้นส่วน การมีหุ้นส่วนคือปัญหาหลักสำคัญ เพราะถ้าหุ้นส่วนไม่ลงตัว หุ้นส่วนอยากได้แต่ผลประโยชน์ สมาชิกได้เงินน้อย เงินเข้าบริษัทเยอะ เจ้าของมาแบ่งปันกันเอง นั่นคือเกิดปัญหาไหมครับ นี่คือปัญหาเกิดนะครับ แต่คุณธนนท์ของเรานะครับ mindset ของท่านคืออยากให้สมาชิกมีรายได้ก่อน เขาเรียก win-win สมาชิกอยู่ได้ บริษัทอยู่ได้ไหมครับ
อยู่ได้
อยู่ได้นะครับ ท่านจึงเล็งเห็นว่าอยากให้สมาชิกมีรายได้ให้มากที่สุด จึงจำเป็นต้องออกโปรโมชั่นนะครับ support นะครับ ได้ท่องเที่ยวด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมจะบอกให้ว่าของเรานะครับ คืออะไรรู้ไหมครับ ผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดนะครับ สุดยอดยังไงครับ หลายๆท่านเห็นไหมครับ ทานแล้วเห็นผลไวไหม ไวนะครับ และของเราใช้สารสกัด สารสกัดคืออะไรรู้ไหมครับ ดึงจุดดีมาเลยนะครับ สมัยก่อนนะครับ เราใช้ระบบสมุนไพรคือการต้ม การบดยา หลายๆ ครั้งที่ทานไปอาจจะมีผลเสีย เพราะอะไรไหมครับ เพราะบางทีนะครับ การต้มหรือการบดยานั้นนะครับ เชื่อไหมครับว่ามันต้องใช้อุณหภูมิที่สูงมากๆ การไปต้มเองนะครับ อุณหภูมิไม่สูง จึงมีสารเขาเรียกสารสเตียรอยด์นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขอปรึกษาด็อกเตอร์นะครับว่าสารสเตียรอยด์คืออะไรอีกทีนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับ แทนที่จะได้ผลดีกลับเป็นผลเสีย จริงไหมครับ ผลิตภัณฑ์ของเราสุดยอดมากๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ ท่านประธานนะครับ ไม่ใช่นำสารสกัดมาจากฝั่งไทยอย่างเดียวนะครับนำเข้ามาจากต่างประเทศ เพื่ออะไรไหมครับ เพื่อให้เห็นผลไวและชัดเจนมากยิ่งขึ้น หลายๆท่านจึงมั่นใจ สมัยของผม หลายๆท่านมั่นใจเวลาเอาไปแนะนำนะครับ เพราะเห็นผลไว เห็นผลชัดเจนและดีจริงนะครับ แต่ยังไม่พอนะครับ แผนรายได้ของเรานะครับ ทำง่ายมาก ง่ายยังไงรู้ไหมครับ อันดับแรกนะครับ ของเรานะครับ ตั้งแต่เปิดบริษัทมา บริษัทเก็บค่าสมัครไหมครับ
ไม่เก็บ
รู้ไหมครับว่าการไม่เก็บค่าสมัครมีจุดดียังไง มันบ่งบอกถึงมั่นคง มันบ่งบอกถึงท่านประธานอยากให้ทุกคนมีรายได้ได้จริง ท่านลองคิดตามผมนะ ถ้าเกิดบริษัทไหนนะครับ เก็บค่าสมัครแค่500 บาทเท่านั้น ค่าแรกเข้าเขาเรียกค่าแรกเข้า ลองเอาสมาชิกสักแสนคนไปคูณ500 บาท นี่คือเงินกี่บาทที่บริษัทได้เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
50 ล้าน
กี่ล้านครับอาจารย์
50
50 ล้านแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมยังไม่ทำอะไรเลย บริษัทได้ผลกำไรแล้วนะครับ แต่ท่านประธานเราไม่ได้เห็นผลประโยชน์ถึงตรงนั้นนะครับ จึงบ่งบอกว่าของเรานั้นนะครับ ท่านประธานครับ อยากให้สมาชิกมีรายได้จริงๆ แค่นะครับ ซื้อสินค้ากินก็สมัครเป็นสมาชิกได้แล้ว เห็นไหมครับ ดีไหมครับ
ดี
ยังไม่พอนะครับ ของเรานะครับ ความสุดยอดไม่มีเซตรอบ ผมเคยทำธุรกิจเครือข่ายที่เซตรอบ เซตรอบอะไรรู้ไหมครับ เซตรอบก็คือว่ามันมีชั้นในการจ่ายคอมมิชชั่น ในการจ่ายคอมมิชชั่นนั้น ถ้าเกิดคุณถึงชั้นที่จะเซตรอบแล้วเนี่ย คุณต้องวิ่งหาคะแนนเพื่อมาเซตรอบ เหนื่อยไม่มีวันจบวันสิ้น มันไม่ใช่ธุรกิจที่มันสามารถ passive ได้จริง แต่ของเรานะครับ ท่านถึงบอกว่าท่านประธานของเรานั้นสุดยอดด้วยนะครับ ท่านมีประสบการณ์ในระบบเครือข่าย แผนการตลาด ท่านนะครับ เอาแผนการตลาดที่ดีที่สุด คิดค้นขึ้นมาเพื่อให้สมาชิกเราทำง่ายมากที่สุด อย่างเช่น คะแนนทุกคะแนนไม่ตัดทิ้งเลย ดีไหมครับ
ดี
เห็นไหมครับ นี่คือความสุดยอดอันดับหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ สามารถเป็นมรดกตกทอดได้นะครับ ท่านประธานบอกว่า เครือข่ายต้องเป็นมรดกตกทอดได้จริง ท่านนะครับ อยากมอบมรดกตกทอดอันนี้เป็นบริษัท Prommit Global ให้ถึงใครครับ น้องอะตอมของท่านนะครับ นี่คือ mindset ของท่านนะครับ ฉะนั้นนะครับของเรานะครับ ถือว่าอะไรครับ เป็นมรดกให้ลูกให้หลานได้จริง ๆ นะครับ ท่านมั่นใจได้นะครับนะครับ และที่สำคัญนะครับ อันนี้สุดยอดมากนะครับ โตข้างเดียวก็รวยได้ หลาย ๆ ท่านทั้งซ้ายทั้งขวาถูกไหมครับ แต่ทุกวันนี้ของบริษัทเราถามว่าทำไมถึงว่าโตข้างเดียวก็รวยได้รู้ไหมครับ เพราะอะไรท่านแนะนำคนมาแค่1คนเท่านั้น ถ้าเกิดเขามีรายได้1,200,000 บาท ท่านได้เท่าไหร่ครับ
240,000
240,000 บาททันทีนะครับ แค่ชวนคนมาแค่1คนเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าของเรานะครับ คะแนนทุกคะแนนไม่ตัดทิ้งด้วย เห็นไหมครับ และคนที่ท่านนะครับ ไปแนะนำแต่ละคนแต่ละคนนั้นนะครับ ในใบสมัครนะครับ มีชื่อท่านเป็นผู้แนะนำนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ คนเหล่านั้นที่ซื้อสินค้านะครับ ท่านได้ถ้าขึ้นไปเป็น4ท่านได้ทุกๆคน 20% ทุกๆคนเลย เห็นไหมครับ ดีไหมครับ
ดี
นะครับ อันนี้ยังไม่พอนะครับ ต้องบอกแล้วว่าความสุดยอดนะครับ ก็คืออะไรรู้ไหมครับ ระบบนะครับ วันนี้นะครับของเรามีระบบตัวช่วยเยอะมากนะครับ ระบบยังไง อย่างทุกๆท่านที่มาวันนี้เห็นไหมครับ มีดร.มาแนะนำในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ และที่สำคัญนะครับ มีระบบออนไลน์คอยช่วย support ท่านทำให้ท่านทำธุรกิจได้อย่างง่าย และที่สำคัญอะไรรู้ไหมครับ ไลน์ไงครับ แต่ก่อนทำยากกว่านี้เยอะ แต่เดี๋ยวนี้ทำง่ายมากนะครับ แค่ส่งข้อมูลในเรื่องของสุขภาพ แค่มีประวัติในเรื่องของคนทานสินค้าดี ส่งไปให้เขาโรคทุกโรคนะครับ บอกได้ว่าโรคทุกโรคนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราแก้ปัญหาได้ทุกโรคครับ นี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมท่านจึงจำเป็นต้องทำ Prommit Global มั่นใจหรือยังครับ
มั่นใจ
ครับ อันนี้ก็จะหมดเวลานะครับ ก่อนจะหมดเวลานะครับ ผมมีกรอนอยู่กรอนหนึ่งนะครับ อันดับแรกต้องบอกเลยว่า ทุกวันนี้ฝนตกตลอดไหมครับ น้ำท่วมไหม
ท่วม
สู้กันไหมครับ
สู้
จะพึ่งฟ้าพึ่งฝนก็มาไม่ถูกต้อง จะพึ่งเพื่อนพึ่งพ้องก็พันหาย จะพึ่งพ่อแม่พี่น้องก็แสนอาย สิ่งสุดท้ายที่พึ่งได้คือ สวัสดีครับ